สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่สิบเก้าเดือนเก้าสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันอังคารจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าตามเคยจ้า สำหรับวันจันทร์วันที่สิบแปดหุ้นนิเคอิปิดไปเนาะจ้า สำหรับผลของวันที่สิบห้าวันศุกร์ที่ผ่านมาจ้า แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ สำหรับนิเคอิรอบเช้าสองกับหนึ่งวิ่งลูด ผลของรอบเช้าจ้าสามหาสองหาสองจับคู่เข้าไปที่สองหาจ้า อ่าเฉพาะกิจอ่าน้อยอ่า นิเคอิรอบเช้าวันที่สิบห้าจากวันศุกร์จ้าหาสองเข้าไปที่สองหาเด่น สองวิ่งลูดสองมาจ้าล่างออกสี่สองสี่สองมีบอสี่สองมาตัวเน้นเต็มเต็มสองสี่กับพี่น้องจ้าโอ้โหสองสี่สองห้า สำหรับนี่เด อ่าเด่นสองวิ่งลูดสองของเฮามาจ้านิเคอิรอบเช้าปังเด้งบนล่างจ้า สำหรับรอบบ่าย หนึ่งกับศูนย์วิ่งลูดจ้าพ้นบนสามศูนย์เก้าศูนย์เก้าจับคู่เข้ากันไปตรงตรงศูนย์เก้าจ้าโอ้โหมาเน้นเอาศูนย์แปดมาศูนย์เก้าอ่ะบอกเป็นอย่างตัวเน้นจ้าเด่นศูนย์วิ่งลูดศูนย์มาจ้าหลากออกเก้าเก้าโอ้โหเบิ้ล รอบบ่ายแอดจอยจะเบิ้ลให้ศูนย์ศูนย์มาเก้าเก้าอือพลาดไปน่าสิมาศูนย์ศูนย์เนาะ อ่าโอเคยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามยินดีกับคนที่ตามจากนิเคอิของวันที่สิบห้าวันศุกร์ที่ผ่านมาปัง อ่าเขาเต็มเต็ม รอบเช้ากับรอบบ่ายจ้ะสำหรับรอบเช้าก็ถือว่าเด้งบูล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะ วัน วันจันทร์วันที่สิบแปดแนวทางนิเคอิปิดไปอ่ะเมื่อนี้วันที่สิบเก้าตามต่อรุ่นต่อจะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่ต้องรอรุ่นไปด้วยกันจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้าแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเข่ามีรุดค่ะพี่น้องจ้า เข้าไปแล้วฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยแล้วถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ห้ากับสี่ เด่นหาวิ่งรูดหาจับคู่หาศูนย์ หาสาม หาเก้า หาสอง ห้าห้าจ้ะ สำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่จับคู่สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เก้า สี่ห้า สี่สอง สำหรับรอบบ่ายเก้ากับแปด เด่นเก้าจากเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าศูนย์ เด่นแปดจากแปดสอง แปดสาม แปดสี่ สำหรับแปดสี่ถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบบ่ายได้เด้อรอบเช้าได้เด้อค่ะพี่น้องจ้าแปดสี่แปดห้าจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบเช้าได้จ้าเพราะว่า อ่าจอยจับใส่เด่นรอบบ่ายจับใส่กันกับเด่นรอบเช้าจ้ะแปดห้าแปดสี่ อย่างเก้าสี่กับเก้าเก้าห้านี่คือจับอยู่แต่ว่าเด่นแปดวิ่งรูดแปดนี่บ่ได้จับเราจะรอบเช้าอ่ะจับขึ้นอย่างเดียวจ้ะ แปดเก้าแปดศูนย์ ตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่ายเน้นอยู่ที่ แปดศูนย์แปดสาม เก้าสี่เก้าห้า สี่สาม สี่สองตัวเดิมแล้วกันจ้า ห้าห้ากับห้าสาม วันจันทร์หุ้นนิเคอิปิดไปวันที่สิบเก้าวันอังคารเมื่อนี้รุ่นต่อค่ะพี่น้องจ้าแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่ต้องรอรุ่นไปด้วยกันจ้า หลับสมไว้เป็นแนวทางเนาะจะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า